ที่รักเขาก็ไม่ผิดที่เขาเลือกทางเดินของเขาให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะคะ
พ่อขอโทษนะ พ่อไม่เคยคิดจะฟังอะไรลูก
ขอบคุณแม่นะครับที่เข้าใจรัก
ไม่เข้าใจลูก จะให้เข้าใจใครอะจ๊ะ
คุณปู่ครับ คุณปู่
เรื่องงานเด็ก
กินเยอะๆนะจ๊ะถ้าไม่อิ่มก็เติมข้าวได้นะจ๊ะ
หมื่นฟ้า เดี๋ยวกินข้าวเสร็จพ่อขอคุยด้วยนะ พ่อเข้าใจแล้ว ความรักเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล เหมือนอย่างที่ฟ้าสามารถดูแลที่รักได้ หรือฟ้ากลายเป็นความสุขของที่รัก คุณปู่ของที่รักเขาเคยถามพ่อว่า พ่อต้องการอะไร พ่ออยากได้อะไรมากที่สุด
เราอะกินเยอะๆนะ ปู่บอกให้แม่ทำสุดฝีมือเลยนะ ถือเป็นการขอบคุณนะที่ช่วยปู่ไว้
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจ
นี่ ถ้าว่างๆนะ มาช่วยปู่ลง
พร้อมนะครับ
เนี่ยพี่ฟ้าพอหัวรักแล้ว ฉลองอะไรครับพี่ฟ้า
ยังบอกไม่ได้ครับเป็นความลับอยู่
ดีเลยงั้นเดี๋ยวเราไปสอบ
ใช่ครับไปสอบเราค่อยไปหาเพื่อนๆกัน แบบนี้ดีไหมครับ
ดีครับงั้นตอนเย็นไปกินข้าวที่บ้านกันก่อนครับ
จะมาแล้ว เราไปห้องน้ำไหม
เอาแล้วเด็กๆไม่ออกไปปาร์ตี้
แล้วจากกินข้าวแล้วกันก่อน เขาเราไปเจอเพื่อน
ฉันไม่สิตรงไหน ก็ตั้งแต่ได้พบเธอ เรากับฉัน ได้ใช้เวลา กี่ล้านนาทีก็ไม่พอให้ฉันจะ คงจะได้ทันทีที่เราไม่รักเธอ เธออยู่ตรงนั้นที่เฝ้ารอ